สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกับเจ๊จิตเทท่าจ้าตัดเข่านะคะพี่น้องตัดปุ๊บก็มัดปั๊บเลยนะคะมันกรอบแล้วเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ เข่าหรือยังนี่อันนี้ซีแล้วเมื่อวาน โอ้ยตกเพื่อโอ้ย ตก อืม บ่ต้องตากค่ะ
โอ้ยสอบ
มันก้อยไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ยังจะว่าเพื่องเต็มอยู่นี่นะ
ลมทางเพื่องมาใส่
ตายแล้วโอ้ยจะอันได้ข่าวจะได้เพื่องบาดนี้อัวยัวเลย โอ้ยข่าว ตัดปุ๊บมัดปั๊บเลยนะคะมัน มันได้สิฮุบนี่ได้นี่นะ
มัดไปตามสภาพมัน
โอ้ย
อย่ามันหุบมันล้นรถ กินมันนั่นรถ ตัดปุ๊บมัดปั๊บขอบก็แล้วพี่น้องมึงนะผม
อืม ขนาด
ขาดแต่พ้นขาดแต่พ้นเข่าจนขอบก็แล้ว
หน่อยนึงก็ล้นไปแล้วนะ
อ่ะ มันกรอบก็แล้ว
เดี๋ยวมัดข้าวก่อนวันนี้จะมัดข้าว
เปล่า คือว่าใส่หมวกแล้วลูก ฮะ
มันบ่มีแดดจ้ะ
บ่มีแดดโอ้ยบ่มีแดดมันก็ร้อนได เบิ่งแน่พี่น้องน้องบอยนะ ทรหดอดทน
คือหยัง
<laughs> ทรหดอดทนเหลือเกินลูกค่อย อืม เมื่อคืนเมื่อคืนนี้แม่ไปเที่ยวงานวัดอีกไดเฮ็ดเวียกเมื่อยปานนี้ก็ได้
แม่ จุจุ
จุจุ <laughs>
ว่า ไอ้เรือ
ไปซัดมากุ้งได้อันได้ตุ๊กตาให้สาวมาเล่าให้แม่ฟังพี่น้องเอ้ยลูกชายข่อย <laughs> มาเล่าให้แม่ฟังว่าได้ตุ๊กตาให้ผู้สาว อืม อันนี้ลูก โซโซกำลังกำลังสิครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยครึ่งครึ่งแล้วล่ะคือคันวิทย์ให้นี่ไปคือสิครึ่งแล้ว
ไก่ครึ่งแล้ว
บ่ยมันก็มาครึ่งอยู่ว่างนี่แหล้วนะป้าบัวนะนาเฮ็ดใหม่นาปรับใหม่เป็นแนวนี้
ไอ้พระเจ้าสอง
ให้หนึ่งได้ให้เฮ็ดใหม่คันมันได้จักให้ละห้าสอบก็ถือว่าโอ้ยังบ่ได้ทุนอยู่ได้นี่เนาะ
ให้ละอะไรก็
ให้ละห้าสอบ
บ่วางไว้ให้ละเจ้ากระสอบ
นี่ได้ให้ละเก้าสอบ
เนี่ย
โอ้ย <laughs> มีแต่เพื่องพี่น้องที่ว่าให้ละเก้าสอบ
บ่วางไว้ เพราะว่า งามนะหกสิบสอบก็มีแล้วอ่ะเบิดสามให้นี่แหละ
<laughs> ตั้มว่าน้ำมาปั้นปั้นเข่าโป๊ะเข่าเอาเพื่องมาโป๊ะเข่าเจ้าของอีกเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยโพดโพดมีแต่แนวสอสอเข่าเข่าก้อยแล้วยังบ่พอยังเอาเพื่องมาโปะเมื่อวานมันล้มเด็กขาดคะแนนพิษว่าแม่นมันสิบ่ฮอดกองอยู่ไกลอยู่ไดกองอยู่พูนผู้ภาคไปซองให้นาพุ่นน่ะแต่ว่ามันพังมาถึงเฉย
โอ้ย
อืมก่อนเจ๊เจี๊ยบสิรอดบ่ล่ะก็อย่าฮุบมัดใหญ่เฮ้ย
เอาเข้าห้องไป
ฮุบซ้ำฮุบได้มัดพอมันเป็นมัดเก็บขึ้นรถได้นะ
ฝึกว่าบ่าวบอดบอดอยู่
<laughs> มีแต่เพือง <laughs>
เอาเข้าห้องไปแล้ว
ชาวนาก็แตกตื่นพี่น้องว่าพ้นสิมามื้อนี้วันที่สี่ที่ห้าแม่นอยู่บ่นอแต่ว่าแม่น้องบอยบ่สนแล้วเพราะว่าข้าวมันก่อยไปแล้วมันกรอบไปแล้วมาก็เอาขึ้นซิ่งเนาะพี่น้องตัวใดพ้นห้ำก็บ่ต้องเอาขึ้นเหล้าเอาขึ้นท่าซิ่ง
โอ้โหเพื่อน
<laughs> เอาค่าน้ำมันตัดข้าวโอ้ยตายขาวมัดเข่าหรือขาเขา
แม่เห็นบาปก็เคยเท่านะจัว
<laughs> เด้ตัวคอยอันฮุบไปเป็นกองเป็นกองมัดเลยเจ้าฮุบหน่อยๆพี่น้องอย่าตาลายเด้อแม่น้องบอกอะแกล้งวืดวืดเดี๋ยวหัวกุดหัวขาด
ก็ฮบตกก่อน ก็ฮบตกก่อนนะ
ว่าสิง่าย
มีที่ไหนคะตัดแล้วก็มัดเลยค่ะ มีที่นี่ทีเดียวนะคะ
บ่มัดจั่งใดนี่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่จนมันขาวบ่แล้วเม็ดข้าวนะ
มันกรอบไปเลยพี่น้องเอ้ย
กรอบคักกรอบแน่ย้อนว่ารอรอพายุเข้าแล้วมันพอเกี่ยวแต่โดนแล้ว แต่ก็รอให้พายุผ่าน
แต่ตั้งที่พอดีให้ซุกกับซุกกับซุกก็มี
อ้าวมันนั่นน่ะเด้ มันเพลี้ยเข้าแล้วซุมมันมันนั่น
ใช่กับข้าวอันเดียวกัน
เออ ซุมซุมมันตายเพลี้ยแล้วมันฟื้นใหม่คล้ายๆข้าวน้ำท่วมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นเพลี้ยปีนี้ข้าวแม่น้องบอยก็บ่
โอ้
บ่งามคือซุปี
ยาหก หกเพื่อนของเพื่อน
เฮ็ดเองส่อเองพ่อน้องบอยน่ะเบิ่งแหน่ อืม ส่อเองเลยเด้น่ะ ยัง <laughs> ขออนุญาตพี่น้อง จักลมจักหนาวบ่จักฝน จักเป็นไข้เป็นหวัดเอาโลด เร่งรีบ น้องบอยก็สิเข้ากรุงเทพแล้วแล้วนี่ก็ได้ บ่อยู่แล้วในโคราช ไปเข้ากรุงเทพหาเพื่อนเพิ่นแล้วบัดนี้เพื่อนเพิ่นรออยู่ สิไปขายขนมได้น้องบอยนะเข้ากรุงเทพงวดนี้บ่เฮ็ดแล้วเด้อหินพี่น้องแจ้งข่าวก่อน <laughs> น้องบอยสิไปขายขนมอยู่ตลาดหยังลูก
เฮ้
ยังบ่ทันรู้ก็เดี๋ยวว่าถามหมู่หมู่โทรมาหาอยู่ก็ได้
บ่
ขายขนมหยังเกาะ
ขายขนมรังผึ้ง
ฮังเผิ่งถังแตก สายไหม
หก
ขนมครก เอ้ย น้องบอยก็สิบ่ดำมันคือตอนไปอยู่โคราชแล้วบัดนี้เข้ากรุงเทพก็สิขาวมาอยู่บ่จักเนาะลูกเนาะ หรือแนวใด
ดำกรรมพันธุ์
<laughs> ไปอยู่โคราชมาโอ้ยแฮงดำกว่าอยู่เรือนกับแม่อีกพี่น้องเอ้ยน้องบอยนะ อ่ะสู้ๆใกล้แล้ว จักหน่อยก็แล้ว ดีแต่ว่ามันบ่มีแดดแล้วนะมื้อนี้นะพี่น้องมันครึ้มมันก็คือว่าฝนสิมาอยู่ได สมเพิ่นว่าฝนสิตกอยู่แต่ว่าอย่ามัน ตกก็ให้มันตกโลดเปียกก็สร้างมัน ถ้ารออยู่นี่บ่แล้วจักเทื่อ ข้าวก็กรอบก็ก้อยเบิดล่ะ เสี่ยงดวงแหละมาก็เปียกบ่มาก็รอด
มันมากับแค่น้ำว่าง
มีสองอย่าง
ออกก็ได้เจ๊บัวเว้ย
ตอกไปแล้วเด้น่ะน้ำลูกนี่เด้น่ะยังหลายอยู่ แบ่งให้พ่อแหน่ มันสิสุดแล้วนี่ ฮบมัดซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วมัดได้ก็มัดพวกเจ๊เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบเอาเขา เอาเขายุ่มผู้เดียวอยู่นี่ ปั่นสองรอบแล้วปีนี้ เมื่อวานก็ปั่นอีก ความมันก่อย ผู้เดียวตัด สามคนมัด ก่อยแห้งแล้ว โอ้งูกบบ่จักนี่ลูก ปีนี้อึดกบอึดเขียดเด้อ บ่ตั้งบ่ค่อยมีอีหลีปีนี้นะ บ่เห็น
รักกลุ่มมัดเข่าอยู่
<laughs>
ไอ้แม่มัดเข่าอยู่
ไปพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งมัดเข่าทับคอเจ๊เจี๊ยบไปพี่น้อง <laughs> ไว้อยู่ผู้เดียว
อย่าดิ้น
มัดเข่าทับคอตายดิ้นแด่วๆอยู่นี่แหละแล้ว
อย่าดิ้นอย่าดิ้นบอกว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น วาย
<laughs> น้องบอยบอกพูดพูดไปเบิ่งแหน่ขามัดเข่าเลยน้องบอยว่า <laughs>
บอกว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันดิ้นอยู่นี่แหละ มามัดเข่ากับพี่น้อง มัดเฟืองค่ะ
ป้ามันใหญ่โพด
มัดเฟืองค่ะบริดักสักที
เอากระยามันมัดซ้ำแห้งตัวเองดึงไล่
มีแต่เฟืองนี่นะ
มัดใหญ่หลาย บ่มีหูกบบ่หวาเนาะ
แล้วตัวไหน มันน่ะลงมากดกบ
บ่ทรงสิมีปีนี้พี่น้องเอ้ย
นี่อยู่ละ มันเป็นเกี่ยวขับมือเล็กมันกินมันเต็
แรกๆชุ่มไห้ใหญ่เฮ็ดใหม่นี่มันเป็นเริงน้ำแน่แล้วมันสิอยู่อยู่บ่จัก
แล้ว มันก็เปียกมันเปียกนี่จ้ะ
บ่
เปียกน้ำหมอกบ่
อืม แล้วตัดมื้อเช้าพ้นปล่อยแน่เฮ้ย
เออ
พ้นปล่อยๆลงอยู่ได้มื้อเช้านี่หาก พอซ้ำน้ำหมอกลงหนักๆนี่แหละบ่ถึงขั้นว่าพ้นดอก ลงมาหน่อยนึง
หมอกตกบ่จะเพ้อ
โอ้ยอย่าหุบใหญ่โพดยังว่านะมึงเนี่ย
ง่ายแต่มันบ่ได้มีอิหยังมันมีแต่เฟือง
ใหญ่เกินเนาะใหญ่พะโล แห้ง น่ะ มันเจ็บมือไว้ได้เฮ็ดมัดใหญ่นะเฮาใช้แห้งดึงหลายนะ
เฮ็ดกูมื้อนี่
โอ้ย เฮ็ดมันน้อยๆน่ะดึงแจ๊ดดึงแจ๊ดนะ
เรื่องตอก
โอ้ยตอกบ่อึด
นี่
อืม
อันใหญ่ๆโล
อย่ากองอย่ากองใหญ่ไว้แน่ ให้มันแห้งไปนำ อืม บ่แม่นข้าวแห้งดอกให้เฟืองแห้งไปนำจั่งบ่เน่า
ข้าวมันแห้งกรอบเลย
ข้าวน่ะมันกรอบไปแล้วล่ะ
โอ้ย มันบ่แม่นหยังได้เฟืองอัน
เฟืองที่มันลงมาโปะหั่นเด้
ไปนี่นะ น้องเอ้ย
ก็ว่ามันสิบ่ฮอดเด้มันพัดลมเด้ตอนปั่นเมื่อวานนี่ ว่ากองอยู่ไกลอยู่พู้อยู่เทิงพู้พี่น้องกอง ไปแล้วมันว่าทั่งลงมาฮอดเฉย
จะอันได้เฟืองจะได้ไข่แล้วบัดนี้
อือเอาละส่ำนี้ละ คันมันบ่มีปัญหามันก็บ่แม่นชาวนาอิหยังก็ได้มันต้องมีแนวสอโลด
ยามดำผัดถาฝน
อา
ยามเกี่ยวผัด กระถาฝนนี่คือเก่า ถ่าให้เพิ่นเจ้า กบนี่เอฟเฟก
เอาน้อยๆน่ะนะอย่าเอาหลายๆมันดึงบ่เข้า
กบนี่เอฟเฟกกินจ้ะ
บ่แม่นไร่นี่บ่ใหญ่กว่าหมู่สุด
โอ้ย
แห้งแต่ลุบซะ
ดินข้างในหอยห้องน้าจ้ากันนะโอ้ย
อืม
โอ้ย
ทางเบิ่งปีหน้า
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้มันปรับหน้าดินใหม่เนาะ จ้ะ จุลินทอกลินทรีย์ในดินก็มันขวดถิ่มเบิดเลย <laughs> ข้าวก็เลยเป็นจั่งใดบ่รู้ บ่งามเอาซะเลย
งามก็ เจ็บที่
มองตายเพี้ยให้พี่น้อง
แต่มันขึ้นไม่ไหม้ได้แบบงามงาม
เออ ตอนเพี้ยข้าวจะให้เบิ่งเนี่ยรอดตาย รอดตายเบิ่งแหน่ ของยองแข็งแยง
เป็นของแม่ เด้
ฮะ
แล้วเป็นของแม่นี่
เอามันรอดตายยังว่าเพี้ยเขานี่เด่น
เที่ยได้นี่ ไง
อืม สิหลายนี่ ใครแล้วมันยังเป็นห่วงในซ้ำนี่
โอ้ย
นี่โอ้
ข่าวมันจึงจากงามอยู่แท้นี่
อืม
หาเบิ่งฮูกบก่อน
มันบ่ฮู้ดอกขี้เพื่องโปะนั่นนี่คันบ่เบิ่งให้ลุ่มผู้บัดแล้ว ให้ลุ่มผู้ ให้นี่น่ะยันแล้วแล้วแหละบ่เห็นบ่ฮู้ดอก อันใดฮู้กบอันใดฮู้บ่กบ ยังแล้วบัดนี้ผู้นากะมน
มันเฮ็ดหยังคือบ่นั้น
ผู้ตัดข้าวกับปาร์ตี้จอดแจ้งเพิ่นมาตัดข้าว บอกว่าเอาวิญญาณมานำอยู่บ่เอามาอยู่ <laughs>
เห็นอยู่ เห็นต้นข้าวอยู่ เห็นต้นข้าวอยู่บ่ ฮะ เห็นต้นข้าวบ่
เออ
ว่ามึงเห็นต้นข้าวอยู่
เห็น ทอดแต่ว่ามันเป็นช่วงโลงเซ็งเลง <laughs> เป็นคือโสบ่เข่ง <laughs> คนน่ะมักปากมักเว้ากะด้อมามื้อนี้มิดอิ่มซิมพี่น้อง <laughs>
แต่ว่า
แน่บ่ได้เอามาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาซ้ำนี่
สิบห้านาที โอ้ย โอ้ยแม่งได้ล้มมา พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากภาพบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งท้องนาไว้ก็จำนี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณนะคะกลับมาเบิ่งมาชมด้วยค่ะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ